รวมรถมือ2 JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาชมรถเรียบๆสไตล์เรียบหรูค่ะทุกท่านกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry รถปี 05 ตัว E ไฟชมพูแล้ว เป็นรถบ้านๆค่ะ เครื่องเดิมๆ 2.0 ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เกียร์ออโต้เข้านิ่ม ไมล์แท้ 170,000 โลโดยประมาณค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ สภาพสวยมากค่ะ ภายในยิ่งสวยเลยนะคะ รุ่นนี้ สวยเรียบๆนะคะ แต่ดูดีมากค่ะทุกท่าน มี Airbag มี ABS ค่ะ พร้อมกับตัดลายไม้สวยๆ แอร์ดิจิตอลนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะ มีจอ มีกล้องถอยหลัง เบาะหนังสวยๆ ไม่มีขาดค่ะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆ มีดังตอนกระแทกหน่อยนะคะ ขับดีค่ะ นั่งนิ่มๆนะคะทุกท่านไปทางใกล้ทางไกลไปได้เลยนะคะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมขับ แต่มีงานเก็บสีเล็กน้อย 2 ชิ้นค่ะ บอดี้สวยหน้าหลังเดิมๆแบบสนิทไม่มีชนค่ะคันนี้ ล้อแม็กเดิมๆค่ะ ยางดีทั้ง4เส้น ยางอะไหล่มีให้นะคะ เล่มชุดโอนมีครบภาษี 67 ค่ะ ยังไม่ขาดนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ ราคา 79,000 บาทเท่านั้น สนใจคันนี้นะคะ ราคาสุดคุ้มกันเลยทีเดียว ท่านสามารถเดินทางไปดูรถกันได้ที่หมู่บ้านสุภาลัยเบลล่า ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ ก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรไปก่อนนะคะ จะได้อัปเดตสถานะของรถและนัดหมายผู้ขายกันด้วยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมด จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจด้วยสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ